ดีค่ะ ท่านอาจารย์หมอเขียว และหมู่มิตรดีผู้รู้ทุกท่าน เปิดตรงอื่นอีกไหมคะ ไม่ต้องใช่ไหม
จะเปิดกล้องไหมคะ
เปิดแล้วอันนี้เปิดแล้วค่ะ ขอขมาด้วยนะคะ
ทำกล้องแนวนอนได้ไหมคะ
นอน
ดีค่ะ ค่ะ
กราบขอบ
แล้วตอนพูดเราก็ให้หน้าเราห่างออกมานิดนึงก็จะได้ภาพพอดีค่ะค่ะประมาณนี้พอดีเลยค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะท่าน อาจารย์นิดหน่อย
เชิญได้เลยค่ะ
ที่เป็นกำลังใจ ขอส่งการบ้าน คือ
แต่เสียงเบานะคะเสียงเบา
เสียงเบา ต้องพูดดังกว่านี้หน่อยใช่ไหมคะ มันไม่ได้ยินค่ะกราบขอบคุณค่ะท่าน
ค่ะ ค่ะ
ดร.นิดหน่อยที่เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่หันมาสนใจแล้วรู้เลยว่าจะต้อง ศึกษาให้เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าศาสตร์นี้เป็นศาสตร์เดียวสำหรับมวลมนุษยชาติ ตัวอย่างของตัวเองก็คือว่า ตอนนี้รู้เลยว่าเวลารับประทานอาหาร แม้ว่าเราออกไปซื้ออาหารไม่ได้ถูกปากของเราที่เราเคยกินแต่ถ้าเรานำมาใช้วิชาอาหารพืชจืดสบายด้วยการทดลองทำเองก่อนเราจะรู้เลยว่าเราไม่ต้องมีความทุกข์ทางใจที่จะต้องได้รสชาติเหมือนอย่างที่เราเคยรับประทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเราลดเนื้อสัตว์ ซึ่งทุกคนจะคิดว่า มันเครียดเหลือเกินแต่ถ้าหากลองได้ฝึกทำไปเรื่อยๆเนี่ยจะรู้เลยว่าศาสตร์นี้คือเส้นทางพ้นทุกข์ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยค่ะ ดีใจมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เริ่ม พึ่งตนเองได้มากขึ้น แล้วก็ กสิกรรมไร้สารพิษจากที่ไม่เคยทำก็มั่วๆทำเมื่อเช้าก็เลยลองเด็ดยอดฟักเพราะว่าเห็นเขาบอกผักอะไรก็ทำได้ก็เลยเอาฟักที่ขึ้นโรยแบบ ไม่ได้ตั้งใจทำเพราะว่า อยากทำแต่มันขี้เกียจนะคะแต่ก็ทำอะค่ะก็เอายอดนี่มาใส่ลงไปในหม้อกับผักที่เรามีอยู่ ก็ทานได้อร่อยอะค่ะเลยรู้ว่า ขอบคุณมากจริงๆที่โลกใบนี้ ได้มาเจอกลุ่มนี้ค่ะถ้ามีโอกาสคงได้ไปกราบได้ด้วยตนเองแล้วก็มีความหวังว่าตัวเองน่าจะได้พัฒนาไปมากกว่านี้เพราะว่ารู้เลยว่าตั้งแต่ได้มาเข้าค่ายตั้งแต่ รุ่นที่แรกแรกนะคะแล้วก็เข้าทุกครั้งทุกครั้ง ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะทำไมมันต้องเข้ามันก็ซ้ำๆเหมือนเดิมแต่รู้เลยว่าตอนนี้มันคือไม่ได้ซ้ำเหมือนเดิมเพราะว่าการพัฒนาเนี่ยมันไม่มีวันสิ้นสุดในการเกิดมาเป็นมนุษย์ที่ยังมีลมหายใจอยู่ อันนี้เรื่องอาหารของพวก ที่ตัวเองได้อะนะคะ ส่วนเรื่องทางด้านฝึกทางด้านจิตใจก็มันทำให้เรามีความรู้สึกตัวเพิ่มขึ้น แต่แทนที่ว่าจะไป ทำกิริยาที่มันไม่เหมาะสมอะค่ะ อย่างพอเข้ามาถึงเห็นอาจารย์นิดหน่อยนี่ก็จะรู้สึกมีความสำรวมเพิ่มขึ้น แล้วเราเห็นว่าอะไรที่มองดูแล้วเขาแลดูดี เราจะเอามาค่อยๆทำอะค่ะ อันเนี้ยโลกเราก็จะร่มรื่นเย็นสงบไปยิ่งยิ่งขึ้น มีหมอเขียวคนเดียวเนี่ย โลกนี้เขียวไปหมดทั้งโลกแล้วล่ะค่ะ <laughs> ขอบคุณมากจริงๆ แล้วก็จะเพียรที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ด้วยการสังเกตตัวเองเพื่อจะได้ เปลี่ยนแปลง ไปได้ดีขึ้นในเมื่อมีคนเขาเปลี่ยนแปลงให้เราดูแล้ว ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ พูดทีไรร้องไห้ทุกที ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ค่ะยินดีค่ะอนุโมทนาค่ะ พูดได้ชัดเลยนะคะมีอาจารย์หมอเขียวเนี่ยเขียวไปทั้งโลกเลยนะคะค่ะ อาจารย์ก็ช่างมีชื่อที่ทำให้เกิดความสบายร่มเย็นนะคะ สีเขียวอยู่ที่ไหนใครๆก็ต้องการนะคะตอนนี้เราก็จะมา ทำกสิกรรมไร้สารพิษ สร้างพืชผักสีเขียวขึ้นมานะคะให้ เราได้ มาดูแลสุขภาพของเราด้วยแล้วก็สร้างโลกให้มีอากาศที่ดีด้วยนะคะค่ะ
แล้วยังไงก็ขอเรียน จิตอาสาทุกๆท่าน ถ้าตอนไหนเหนื่อยมากก็จงคิดว่าเราจะสร้างลูกหลานเราให้เป็นจิตอาสาเพิ่มขึ้น อย่าเพิ่งเหนื่อยนะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสาธุค่ะเดี๋ยวเรามีกำลังมีรุ่นต่อๆมาอยู่นะคะเนี่ยพี่น้องเรามาปวารณาเป็นผู้คบคุ้นกันรุ่นใหม่ๆเยอะขึ้นนะคะค่ะเชิญอาเกสรค่ะอาเกสรยกตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ